สมหวัง
สมหวัง อ้าวสมหวังบอก
สมหวังจะหลับยัง
FC สิวันนี้วันไหน สมหวังมาทะเลครับ
น้ำใสด้วยนะเล่นไหม
สมหวังมาทะเลครับ ไปดูทะเลกันไหม
เออ
นี่ไง
แล้ว
ไปเล่นน้ำกัน เร็ว
สมหวังโดนลมหน่อยไม่ได้ มี
โดนอันนี้คือแอร์ส่วนตัวนะ
มี
ในหน้าคุณ แอร์ส่วนตัวเขาต้องมีแอร์ส่วนตัวนะครับสมหวัง เย้ย เร็วดูทำหน้าตา เอา ดูคนจะซุกนอนละ
อ่า
ไม่สนใจเลย
อืม
กลัวได้อาบน้ำเหรอ ฮะ ร้อนร้อน หน้าตา
สมหวังว่าเอากูกลับที
สมหวังกลัวได้อาบน้ำ เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปลงทะเลเร็ว
ได้ ร้อน <laughs> สมหวังกับถังน้ำแข็ง
สมหวังเหรอ
<laughs> สมหวังกับถังน้ำแข็ง
จะหลับละ เด็กชายสมหวังกับถังน้ำแข็งคู่ใจ เฮ้ย แล้วตอนนี้ หมดสภาพ
<laughs> สมหวังกับถังน้ำแข็งคู่ใจ <laughs>
ถังน้ำนี่คือต้องสองอันนะอันเดียวไม่พอ
เอออันเดียวไม่พอ ขอหลับก่อนสมหวังว่าทะเลไว้ที่ว่า
นะจ๊ะ
<laughs> อืมสมหวังมานอนริมทะเลพร้อมถังน้ำแข็งสองว่ะ
นอนที่บ้านไม่ฟินนะดู
อืม
ต้องนอนที่ทะเลฟินฟินจ้า เออเหอะสมหวัง
หลับสบาย
หลับสบาย
ห้ามเอาถังน้ำแข็งออกก็พอ